แมว แมว จูแมว แมวจ๋า คนสวยของแม่ โอ้ย หลับเถอะลูก หลับเถอะ มากสุก มากสุก เป็นอะไร เป็นอะไร อ๋อเป็นแมว โอ้ยพ่อคุณหลับเถอะลูก ฝันดีนะจ๊ะ มากสุข ฝันดีนะจ๊ะ มากสุข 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 แม่รักนะ แม่รักหมากสุกนะ แมว แมว ฝันดีนะจ๊ะ แมวฝันดีนะลูก โอเค หมากสุก หมากสุข แม่รักหมากสุกนะ หมากสุกครับ หมากสุกครับ หมากสุกครับเอ้ยไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยวดีกว่า แม่รักหมากสุกนะ ได้เวลาเอาคืนแล้วเนาะ กลางคืนพอแม่หลับมันก็พากันวิ่งไล่กันเหยียบหัวซะ แมว ไอ้แมวเนี่ยแหละตัวดีเลย ใครออกจากกรงมาก็เล่นกับเขาตลอดเลย อุ้ยนกกระเหว่ามา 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 นกกระเหว่าแฟนใครนะ อ้วน อ้วน ได้ข่าวว่าอกหักเหรอลูก คนที่เขาเข้ามาคอมเมนต์เขาบอกว่าอกหักดีกว่ารักไม่เป็น น่าสงสาร ไม่น่าสงสาร หลับแล้วนะคะ ไปจริงๆแล้ว ฝันดีนะคะ หมากสุขของแม่ ฝันดีนะจ๊ะ หมากสุขของแม่ หมากสุกบอกว่า จะนอนตั้งนานแล้วแม่ หนูแมวนอนเถอะแม่ไม่แกล้งหนูหรอก แม่ไม่แกล้งหนูหรอก หนูไม่น่าแกล้ง หนูไม่น่าแกล้งทั้งไอ้ตัวนี้ ไอ้ถังแก๊สเนี่ย ถังแก๊ส กระสอบข้าวสาร ขนุน อะไรอีก จมูกก็แดงๆ ปากก็แดงๆ ขี้แมงวันก็เยอะๆ พุงก็ห้อยๆ ปากก็เหม็นเหม็น ใครนะ ใครนะ แมวปากเหม็น อะแมวปากเหม็น โอ้ ขอโทษ ขอโทษ แม่ไม่ได้แหย่ลูกนะ แม่คุยของแม่คนเดียวนะ เค้ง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  เค้งเค้งนะ เอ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  โอละเฮ โอละฮึก ตอนดึกไม่นอน โอละเฮ โอละฮอน มานอนอะไรกลางวัน เอ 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 นอนเถอะ นอนเถอะ ไม่แกล้งแล้ว รักนะจ๊ะ ส่วนพี่ฝ้ายไม่ต้องถามหานะคะ ไปแล้ว ไปดาวอังคารแล้ว